สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับเจ็ดสองห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับรายการละสามร้อยครับนี่ครับเนื้อเงินนะครับสามร้อยบาทเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ ด้านข้าง สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับสามร้อยบาทนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ แตกลายงานะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นซุ้มกอเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งสองนะครับตอกโค้ดนะครับแล้วก็มีจานนะครับ จานสองฝั่งเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระ ผงคุณแม่บุญเรือนนะครับ พระผงคุณแม่บุญเรือนนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเตารีดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นปิดตาพุงป่องนะครับ เก่านะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พระเงินนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระวัดพับนะครับเนื้อมันมันเลยนะครับ วัดพับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับนี่ครับมียางว่านนะครับเต็มเลยนะครับ ยางว่านนะครับผุดออกมาเต็มเลยนะครับ หลังมีโรยแร่นะครับดำๆนะครับ สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระคุนะครับ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ปีสองสองนะครับ เปิดโรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับหลวงปู่แหวนนะครับปีสองสองนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ พระเนื้อผงเก่านะครับเลี่ยมเงินนะครับนี่ครับหนานะครับ เลี่ยมเงินไว้นะครับ ห่วงก็เป็นเงินนะครับ เงินหนานะครับนี่ครับ สามร้อยกันนะครับ หมายเลขสิบหกครับเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองสามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ มีมวลสารนะครับแล้วก็มีจีวรแล้วก็มีพลอยนะครับ สิบเจ็ดก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ ผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะปีสองสามนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพระคงนะครับพร้อมเลี่ยมอะไรครับ เลี่ยมตลับอย่างดีนะครับเนี่ยครับ แกะออกมาจากสร้อยเลยนะครับเนี่ยครับพระคงนะครับ ออกเขียวๆนะครับ สิบเก้าเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ นี่น่าน่าน่าจะนำเข้าไปนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งครับวัดท่ากระบือนะครับ สองสี่แปดสี่นะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งหลังจานนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับเก่านะครับ ยี่สิบห้าเป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ละไมนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ละไมนะครับ เพชรบูรณ์นะครับเนี่ยหลังเป็นมวลสารครับ ปู่ละไมนะครับหมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะครับ หลังมวลสารนะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญสมเด็จโตปี สามเจ็ดนะครับเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินครับกล่องเดิมเลยนะครับ เนี่ยเหรียญเนื้อเงินครับ ประมาณเหรียญสิบบาทนะครับเนี่ยครับ สามร้อยบาทไปเลยนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่บุตรดานะครับ เหรียญหลวงปู่บุตรดาต่อโค้ดนะครับสภาพสวยเลยนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับปีสามสามนะครับ หลวงปู่บุตรดาเนื้อนวะนะครับปีสามสามนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นเต่านะครับหลวงพ่อทรัพย์วัดตลุกนะครับชัยนาทนะครับ เต่าหลวงพ่อทรัพย์วัดตลุกนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ คู่นี้สามร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยบาทนะครับ พ่อทรัพย์วัดตลุกนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีงานเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ